สำหรับผู้ที่ผ่านมาเจอคลิปนี้นะคะ ที่มีความรู้สึกว่าคนที่คุณคบคนที่คุณคุณคุยอยู่เนี่ย มันใช่หรือเปล่าแล้วจะเจอคนที่ดีกว่านี้ไหมนะคะ มีความรู้สึกหน่วงๆหรือว่าทรมานในความสัมพันธ์อยู่ จะบอกว่าสิ่งที่คุณตั้งคำถามอ่ะ มีนะคะ จะมีคนที่ดีกว่าที่คุณคุยอยู่ตอนเนี้ยเข้ามาอีกนะคะ จะเข้ามาประมาณ สองถึงสาม คนให้คุณเลือกแล้วก็หนึ่งในสามคนนั้นจะเป็นครอบครัวของคุณได้เลยนะคะ จะมีเข้ามาในเวอร์ชั่นที่ดีกว่าด้วย คุณจะแฮปปี้มากๆนะคะ คุณจะได้รู้ซึ้งถึงคำว่ารักที่ไม่ต้องพยายามอะไรมากมาย แต่ว่าสามารถที่จะเป็นครอบครัวเดียวกันได้ที่อบอุ่น นะคะไพ่บอกว่าให้คุณยังเป็นตัวของตัวคุณเองที่น่ารักดูแลตัวเองได้ดี เป็นคนที่มีจิตใจที่ดียังคง energy นี้ไว้อยู่ตลอดนะนะคะ เพราะว่าคุณจะเจอคนคนนั้นของคุณที่เขาเนี่ยจะเข้ามาจุ๊บๆเลยเนี่ยค่ะ ใจตรงกันเจอหน้ากันถูกตาต้องใจ นอกจากจะถูกตาต้องใจแล้วนิสัยใจคอทุกอย่าง ความอบอุ่นอะไรต่างๆ มันเคมีเข้ากันได้หมดเลย คุณจะสนุกสนานไปกับความสัมพันธ์นี้มากนะคะไพ่ดีจน แม่หมอต้องมาพูดเป็นสอง สองคลิปเลยอะเออเพราะว่าไพ่เล่าไปในสองทางนะคะ เพราะฉะนั้นคลิปนี้มีสองคลิปด้วย ถ้าเกิดว่าใครเจอทั้งสองคลิป ก็น่าจะเป็นคนที่ follower เนี่ยน่าจะมีพลังงานความรักที่ค่อนข้างที่จะสมหวังที่กำลังจะคืบคลานเข้ามาหาคุณในเร็วๆนี้นะคะ ไม่นานไม่นานไม่นาน มองว่าไม่เกินสามเดือนนะคะ มองว่าไม่เกินสามเดือนน่าจะได้เห็นละนะคะ ได้เห็น คนที่ดีกว่าหรือว่าเวอร์ชั่นที่ดีกว่าที่คุณไม่ต้องมา สับสนหรือว่ากังวลเกี่ยวกับความสัมพันธ์แล้ว อืม ใช่ทุกคนจะ active เพื่อเธอเลยนะคะ โอ้ยดีดีมากนะคะ